ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตาม ให้เกียรติเข้ามารับฟังทับรับชมทางช่องนนทิยานะคะก็มีทั้ง ช่องนนทิยาพารวยนนทิยาพารวย ช่องกิ่งนะคะ ช่องเพจนะคะแล้วก็มีทนทิยาหาเก้านะคะก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะ ที่ให้การติดตามนะคะก็มีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าก็มีทั้งพระทั้งโยมนะคะ ที่ให้การติดตามอยู่นะคะที่ ติดตามกันบางท่านบางคนก็ตั้งแต่เริ่มเปิด ช่องเลยนะคะนนทิยานี่รู้สึกว่าจะ ทางช่องเฮานี่เปิดตั้งแต่ ปีหกสี่นะคะสามปี ประมาณสามปีจะสองเดือนแล้วนะคะก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะ ที่ให้การติดตามนะคะ เอฟ ซี เก่าหลายๆท่านหลายๆคนก็ติดตามตั้งแต่เปิดช่องนะคะ เอ่อเหตุและผลนนทิยาเป็นอย่างคือออกมาเว้าปราศรัยนะคะ ก็มีหลายท่านหลายคนนะคะคอมเมนต์มาโทรมานะคะว่าเอ่อทำบุญกับแม่วาดนะคะ กับแม่น้องระดา เอ่อเลขแม่วาดเมื่อใดจะปล่อยนะคะเมื่อใดเพิ่นจะให้นะคะนนทิยาก็ตอบคอมเมนต์บ่ไหวนะคะ โทรรับโทรศัพท์บ่ไหวบางครั้งเฮาก็ทำงานเฮาบ่ได้ทำงานหน้าที่เดียวนะคะ เพราะว่า เอ่อนนทิยาก็ เฮ็ดหลายอย่างต้องอัดคลิปถ่ายคลิปนำนะคะ จะมารับโทรศัพท์ตลอดมันเป็นไปบ่ได้นะคะจำเป็นต้องอธิบายนะคะ บางคนอาจจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ที่เบิ่งคลิปนี้อยู่จะบ่รู้เรื่องว่านนทิยาเว้าเรื่องหยังนะคะ แนวทางของแม่วาดนี่งวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะ คลิปแรกนะคะเพิ่นให้เจ็ดแปดหางเดียวนะคะเจ็ดแปดแปดเจ็ดหางเดียวนะคะ นะคะ คลิปต่อไปนี่จะเป็นคลิปที่สองนี่ก็จะเป็นเลข เลขมีที่มาเนี่ยมันหลายตัวจังน้อยหนึ่งในนั้นก็มีเจ็ดแปดนะคะ เอฟ ซี ก็โชคดีไปหลายท่านหลายคนนะคะ ก็ โอน น้ำใจผ่านทางช่องของเฮานะคะ ก็อยากจะรู้ว่าให้เงินมาแล้วเป็นหยังคือบ่ยังไปมอบเป็นหยังคือบ่ทันได้ปล่อยแนวทางนะคะนนทิยาก็ อธิบายตรงนี้นะคะ แม่วาดเพิ่นก็โทรมาหานนทิยาอยู่ว่าแนวทางน่ะให้มาแล้วนะคะให้มาแล้วแต่ว่าเพิ่นก็ต้องรอนนทิยานะคะ หลายท่านหลายคนเดินทางมาจากจังหวัดนั่นจังหวัดนี่นะคะ ทางไกลนนทิยาก็เข้าใจนะคะ แม่วาดเพิ่นก็บ่ให้แนวทางนะคะเพิ่นก็บอกว่า รอกันกองดีๆนะคะ กั้นกองดีๆเราจะปล่อยลงนะคะก็สรุปว่าเด้อค่ะ สรุปว่าแนวทางของแม่วาดนะคะ จะปล่อยวันพรุ่งนี้นะคะ วันพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงนะคะ เอาเอาชัดๆเจนๆนะคะ เพิ่นบอกว่าแนวทางนี้รู้สึกว่าจะจะปล่อยหางเดียวก่อนนะคะ จังหวัดที่ผ่านมานี่ก็ปล่อยหางเดียวก่อนพอแม่พี่น้อง เอฟ ซี บางท่านบางคนก็โทรมาคอมเมนต์มาอยากได้ชุดเต็มนะคะ โค้งสุดท้ายเพิ่นก็ให้ชุดเต็มนะคะ มันก็เป็นเลขหลายตัวสำหรับคนทุนหน่อยนนทิยาก็อยากอยากให้ชุดชุดเดียวก่อนนะคะนะคะ แม่วาดก็ยืนยันว่าจะให้ชุดเดียวก่อนคือ ตกลงกันแล้ว บางคนก็โทรมานนทิยาว่าอาจจะเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดแต่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนใจแล้วนะคะเพราะว่า เอฟ ซี โทรมาคอมเมนต์มาบางคนก็เดินทางไกลมานะคะ มาตลาดสดหินขาวอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ก็เลยเปลี่ยนใจว่าพรุ่งนี้ปล่อยแน่นอนก่อนเที่ยงนะคะสำหรับผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับแม่วาดนะคะ บัญชีธนาคารธกสเด้อค่ะนะคะบัญชีธนาคารธกสนางแพงวรรณสินนะคะ นะคะ เบอร์หมายเลขบัญชีตามนี้เลยนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก สี่ สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้านะคะแคปหน้าจอไว้ผู้ใดอยาก ทำบุญกับแม่วาดนะคะค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟถ้าบ่อยากผ่านทางช่องก็ได้คือกันนะคะ ก็มีหลายท่านหลายคนนำไปมอบอยู่ตลาด ที่แม่วาดขายของนะคะไปด้วยตัวเองนะคะก็ได้นะคะแต่ว่าแนวทางเพิ่นก็ยืนยันว่าเพิ่นยังบ่ทันให้นะคะแต่ว่าเพิ่นจะให้ทางช่องของเฮาไปถ่ายทำนะคะเพราะว่าแม่วาดนี่ก็จะชื่อเสียงโด่งดังกันย้อนนนทิยาเป็นคนจุดเริ่มต้นนะคะ จุดเริ่มต้นคือนนทิยาคนเดียวนะคะแม่วาดก็ถึงเกรงใจนะคะเกรงใจนนทิยาก็ต้องรอให้นนทิยาไปพรุ่งนี้นะคะใจเย็นๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้าใจทั้งช่องเฮาอยู่เด้อค่ะเพิ่นก็จะบ่แพงนะคะเพิ่นจะปล่อยหางเดียวก่อนนะคะพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงนะคะแนวทางของแม่วาดนะคะผู้ใดอยากร่วมกับทำบุญกับแม่วาดกับตามนี้เลยนะคะบัญชีนะคะถ้าอยากซอยค่าน้ำมันแอดหรือนนทิยานี่นะคะก็คอยโทรมาหรือคอมเมนต์มาแต่ว่าเบอร์โทรเอ่อเบอร์หมายเลขบัญชีของเฮาก็จะมีธนาคารกรุงไทย สี่ สี่ หก ศูนย์ หก แปด เจ็ด สี่ สาม เจ็ด นะคะเป็น เบอร์ เอ่อ ธนาคารกรุงไทยนะคะของนนทิยาเด้อค่ะถ้าผู้ใดอยากร่วมซอยค่าน้ำมันทั้งช่องนะคะอยากซอยอุดหนุนช่องนะคะ นะคะต่อมานี่ก็จะเล่าเรื่องของแม่น้องนาดานะคะกับมี เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี โทรมาคอมเมนต์มาว่าเอ่อยายทำบุญกับแม่น้องระดาแล้วเป็นหยังคือบ่เห็นเอาเงินไปมอบนะคะ คือบ่เห็นเงินถึงมือคือบ่เห็นไปมอบนะคะอาจจะเบิ่งคลิปเก่านะคะ นนทิยาขออธิบายตรงนี้นะคะเพราะว่ายอดเงินมันเป็นเงิน หลายท่านหลายคนนะคะหลักหมื่นนะคะหลักหมื่นเฮาก็ต้องการรวบรวม นิ่งนะคะอยากให้ยอดนิ่งก่อนถึงจะไปมอบรอบแรกนะคะก็จะไปพรุ่งนี้เหมือนกันนะคะแม่น้องระดาจะเป็นพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ เอ่อแม่น้องระดาอาจจะเป็น หลังเที่ยงนะคะ อาจจะเห็นคลิปตอนหลังเที่ยงนะคะตอนตอนเช้าก่อนเที่ยงเนี่ยอาจจะเป็นคลิปของแม่วาดนะคะใจเย็นๆนะคะแม่วาดปล่อยพรุ่งนี้หางเดียว คลิปเดียวก่อนนะคะชุดเต็มนี้เพิ่นบอกว่าอาจารย์บอกว่า งวดนี้เลขหลายโตนะคะ จากเคยมีสิบสองชุดอาจจะเป็นสิบห้าหรือสิบแปดนะคะเพิ่นก็เลยต้องการกันกองดีๆให้เหลือหน่อยๆแต่ว่าพรุ่งนี้จะปล่อยหางเดียวมาก่อนนะคะสำหรับแม่น้องระดานี่นนทิยาก็จะ นำเงินไปมอบคือกันนะคะ ส่วนเรื่องฝันนี่เพิ่นอาจจะฝันบ่ฝันตรงนั้นบ่รู้นะคะ เขาก็ค่อยติดตามน้องกันอาจจะเป็นปล่อยคลิปช่วงบ่ายนะคะแม่น้องนาดานะคะช่วงบ่ายแนวทางของเพิ่นก็เป็นแบบนี้นะคะ นะคะ เลขผีบอกนะคะ แล้วก็เลขเพิ่นฝันว่ายายผาตายยายผาก็เกิดพศจำผิดจำถูกสองสี่แปดสี่อีกแบบนึงก็สองสี่แปดศูนย์แต่ว่าเฮาบวกลบคูณหารคืออายุแปดห้าหรือแปดเจ็ดนะคะก็เข้าแปดเจ็ดเข้าตัวกลับนะคะ หลายท่านหลายคนก็ร่วมทำบุญกับแม่น้องระดากับร่วมทำบุญให้โอน โอนมาแล้วก็แยกให้ทางลุงเพิ่นทางประเทศลาวนะคะนนทิยาก็ขอยินดีด้วยกับแม่น้องระดากับลุงเพิ่นที่อยู่ประเทศลาวนะคะก็ได้คือกันนะคะตรงนั้นนะคะบางคนก็ผ่านบัญชีนนทิยาบางคนก็ขอ ผ่านแม่น้องระดาโดยตรงนะคะก็จะมีหมายเลขบัญชีแม่น้องระดานะคะ จะเป็นหมายเลขบัญชีธกสนะคะ เอ่อ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด แปด ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สี่นายพงพันธ์พลเกิ้ลนะคะเป็นบัญชีของสามีแม่น้องระดานะคะ สามารถโอนโดยตรงได้โดยที่บ่ผ่านทางช่องก็ได้คือกันนะคะ นะคะ แคปไว้เด้อค่ะเฮาจิโซ่แป๊บเดียวนะคะนะคะแต่ผู้ใดอยากอุดหนุนช่องอยาก ซอยค่าน้ำมันก็คอยติดต่อนนทิยามานะคะธนาคารกรุงไทย สี่ สี่ หก ศูนย์ หก แปด เจ็ด สี่ สาม เจ็ดนะคะ นะคะ ส่วนของพ่อโจ้หรือของน้องแท่นนี่ก็คอยผ่านทั้งช่องเพราะว่ามันเป็นเงินหน่อยนะคะเงินหน่อยเงินบ่หลายนะคะ ส่วนมากของพ่อโจ้นี่จะผ่านทั้งช่องอยู่เพราะว่าเงินเพิ่นเพิ่นบ้านได้หลายเพิ่นก็เป็นพระเอกไม่หนาไม่นะคะพ่อโจ้ฟันแม่นนะคะเขาเอามาลงช่องสองงวด งวดแรกเขาสามตัวตรงๆเอ่อหกศูนย์สามนะคะงวดนี้ก็เขาเจ็ดแปดตรงๆนะคะพ่อโจ้ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับพ่อโจ้ก็คอยโทรมาเด้อค่ะศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่นะคะเบอร์โทรนนทิยานะคะ นะคะก็ตามนี่นะคะหมายเลขบัญชีแม่วาดกับแม่น้องระดานะคะ ก็ย้ำอีกครั้งนะคะสาเหตุที่นนทิยามาปราศรัยนี่บางท่านบางคนก็อยากให้มาว่าว่าเลขเมื่อไหร่จะได้นะคะแนวทางของแม่วาด สัญญานะคะพรุ่งนี้จะไปมอบเงิน หลังจากมอบเงินแล้วก็คือ ปล่อยแนวทางให้อาจจะเป็นหางเดียวก่อนนะคะหางเดียวชุดเดียวก่อนนะคะ ปล่อยก่อนเที่ยงนะคะ หลังจากนั้น ก็จะ ชุดชุดเต็มนะคะเลขมีที่มาชุดเต็มอาจจะห่างกัน อาทิตย์หนึ่งนะคะให้เพิ่นกั้นกองให้เลื่อนหน่อยๆนะคะ เพราะว่าแม่วาดก็โทรมาแบบนั้นนะคะตอนนี้หลายๆท่านหลายๆคนเดินทางมาทางไกลก็นนทิยาก็ขอแสดงความเสียใจเด้อค่ะเพิ่นก็อยากจะให้อยู่แต่ว่าเพิ่นกั้นกองดีๆนะคะ นะคะเพิ่นก็ให้เพิ่นจะผ่านทางช่องอย่างเดียวนะคะก็ขอยินดีด้วยกับ เอฟ ซี ที่โชคดีนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ที่ยังบ่ทันได้โชคดีนะคะผู้ใดมาอุดหนุนแม่วาดก็ ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะมาเยี่ยมมาเยือนมาอุดหนุนแม่นะคะมื้ออื่นเฮาก็จะมอบเงินแล้วก็จะขอแนวทางแม่วาดมาปล่อยลงก่อนเที่ยงนะคะสำหรับแม่น้องระดาก็จะมอบเหมือนกันนะคะทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะถึงมือแน่นอนนะคะ เอ่อบางท่านบางคนก็ผ่านทางช่องบางคนก็ เอ่อเข้าตาม บัญชีแม่น้องระดาก็มีนะคะก็ให้เฮาไปบอกให้ว่าเขาแล้วนะเอ่อส่งสลิปทางไลน์มาเฮาก็ไปบอกเพิ่นให้นะคะนะคะพรุ่งนี้เอ่อจะสรุปอีกรอบนะคะ สรุปอีกรอบนะคะ คลิปนี้นนทิยาออกมาปราศัยเหตุและผลนะคะ เลขแม่วาดปล่อยเมื่อไหร่พรุ่งนี้แน่นอนนะคะพรุ่งนี้ไม่เกินพรุ่งนี้ปล่อยแน่นอน หางเดียวก่อนนะคะ หางเดียวก่อน หลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่งจะให้ชุดเต็มมาชุดเต็มมาเป็นเลขมีที่มาเป็นเลขหลายชุดหลายคู่นะคะ บนล่างไม่ต้องกลับนะคะ เขาแน่นอนแต่ว่าบ่ต้องกลับบนล่างแต่ว่าเป็นหลายคู่ แต่ว่ามืออื่นนี่พรุ่งนี้ก่อนเที่ยงจะให้หางเดียวมาก่อนเฮาก็มาค่อยติดตามนำกันนะคะ สรุปว่าพรุ่งนี้แม่น้องระดากับแม่วาด จะไปมอบเงินพรุ่งนี้แล้วก็ แนวทางกับปล่อยพรุ่งนี้เหมือนกันนะคะนนทิยากับป่าใสมาใส่เวลาสมมาพักควรกับขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ